ครั้งนั้นเราก็เห็นข้อบกพร่องบางส่วน เราก็นำจากครั้งนั้นมาปรับใช้ในครั้งนี้ค่ะ อย่างเช่น ครั้งนั้นหนูไม่ได้เข้าไป ร่วมกับชุมชน ที่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำมาร่วมทำก็คือให้ชุมชนมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำแล้วก็ร่วมวางแผน ให้ชุมชนได้มา ทำกิจกรรมกับนักเรียนทำกิจกรรมกับเด็ก ๆ ในชุมชนของตัวเอง
รู้สึกสนุกเฮฮามีความสุขครับ เพราะว่าได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆ พี่ๆ ความรู้เช่น การ ทำในกิจกรรมต่างๆ หรือการเรียนรู้ต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ในอนาคตหรือชีวิตประจำวันได้ครับ อย่างเช่น การทำข้าวต้มมัดครับ เพราะว่าเป็นประเพณีพื้นบ้านของหมู่บ้านหรือชุมชนนี้อยู่แล้วครับ
อย่างที่นักศึกษาเข้ามาเนี่ยผมว่าเป็นโอกาส เป็นโอกาสทั้งของนักศึกษา เป็นโอกาสทั้งของนักเรียนของโรงเรียนด้วย เด็กถ้าเขาสนใจเมื่อเขาชอบแล้วเขาก็จะรู้สึกเต็มใจร่วมกิจกรรม เมื่อเต็มใจร่วมกิจกรรมปั๊บกิจกรรมเหล่านี้ มันจะฝังอยู่ในตัวของเด็ก แล้วมันจะเกิดความยั่งยืน แล้วก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ ใน กิจวัตรประจำวันของตัวเอง
จะพูดถึงความภูมิใจค่ะของเด็กรุ่นใหม่นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าตอนที่เราไปทำการอบรมให้กับเขาเนี่ยเรากำลังคิดว่าเขาจะทำได้ไหมเขาจะเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะบอกเขาไหมแต่ปรากฏว่าพอเขาไปทำกิจกรรมอาสาสอนนะคะเขาทำได้ดีกว่าที่เราคิดไว้อีกนะคะเหมือนกับเขาเอาสิ่งที่เราสอนไปสร้างสรรค์ให้เป็นสิ่งใหม่ในศาสตร์ที่เขา เรียนมาในศาสตร์ที่เขามีความชำนาญ แล้วมันก็สามารถผนวกกันแล้วมันเป็นผลงานที่ค่อนข้างดีค่ะ